สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เท่ากราวบันเทิงศิลป์อยู่ที่บ้านคาบใต้ครับ มางานพระป่าสามัคคี สร้างซุ้มประตูหมู่บ้านนะครับ ช่วงนี้รอทางด้านพิธีพระสงฆ์นะครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศ เก็บไว้ให้พี่น้องชาวบ้านคาบใต้ได้รับชมนะครับ เพื่อที่จะ รับชมได้ยาวๆขออนุญาตยืนยันตัวตนก่อนนะครับก่อนที่จะถ่าย ประวัติศาสตร์การทำบุญของหมู่บ้านคาบใต้ตำบลเทนมี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ให้พี่น้องได้เก็บไว้รับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ รอพระมานะครับ รอพระสงฆ์มาฉันเพล ที่หมู่บ้านนะครับอันนี้เป็น แม่บ้านนะครับ ดร.แมวนะครับเป็น พ่อบ้านก็ดร.ซับนะฮะ ก็รอเวลาสัก นิดหนึ่งนะครับพี่น้อง พูดจาพูดคุยตามภาษา บ้านนอกเรานะครับ ให้ดูคุณพ่อประธานนะ
11 นาฬิกาลูกฉัน 12ก็จบ
ตอนนี้ยังพอมีเวลาครับพี่น้องคืนนี้มารำวงนะครับบ้านคาบใต้นะครับ หลวงพ่อมารำวงด้วยหรือเปล่า <laughs> หลวงพ่อไม่มาหลวงพ่อมาสวดครับคืนนี้
นึกว่านิมนต์หลวงพ่อมาเปิดวง
<laughs> หลวงพ่อมาเปิดวงนี่เป็นเรื่องไงนะพี่น้อง นี่คุณตานั่งพูดคุยเล่นกับหลวงพ่อก่อนนะครับ รอเวลาฉันครับรอหลวงพ่อประธาน หลวงพ่ออุทัยธรรมโกศลเจ้าคณะตำบลเทนมีครับ วันนี้มีงานเยอะครับมีงานบวชด้วยนะครับ งานบวชก็อยู่บ้านใกล้ๆนี้แหละครับพี่น้องเดินมาถึงนะครับ ช่วงนี้ก็ถ่ายบรรยากาศของ การรอทำบุญของพี่น้องเราให้ได้รับชมนะครับ อยู่ที่บ้านคาบใต้ครับตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จบ้านคาบใต้ครับ แกงกินข้าวก่อนพระ <laughs> ก็หลบร้อนกันตามภาษานะครับพี่น้อง อันนี้ก็หลบร้อนนะครับสวัสดีครับ ถ่ายเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ให้ดูนะครับบ้านคาบใต้ ถ่ายคลิป <laughs> นี่เป็น เจ้าภาพนะครับใหญ่ นะครับ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศอีกข้างหนึ่งนะครับพี่น้อง ญาติพี่น้องเราใจบุญทั้งนั้นครับมีแต่คนใจบุญครับตรงนี้ ทำบุญต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ สาวสุรินทร์ถิ่นขแมวันนี้เรียบร้อยหน่อยครับ ไม่กระโดกกระเดก <laughs> พระจะมา นี่ เดินไฟจนวินาทีสุดท้ายครับพี่น้องมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ ร้อนครับพี่น้องร้อน ยังไงต้องพี่น้องมาทำบุญต้องเย็นๆไว้ก่อนนะครับเดินสายไฟต่อพัดลมให้เย็นๆก่อนนะครับ ใครหิวข้าวก็ไปกินได้นะครับบุฟเฟ่ครับวันนี้ รับประทานก่อนพระได้นะครับ นี่ช่างน้อยกำลังเดินสายเสียงอยู่นะครับ อันนี้เรามีแคชเชียร์หน้าตาหล่อๆสวยๆต้อนรับอยู่นะครับ ครับไม่สวยนี่
ไอ้ข้างหลังไม่รอด้วยแกแล้ว
<laughs> ข้างหลังนี่เพื่อนผมเองครับ สมัยเรียนนี่เฟี้ยวเฟี้ยว เขานี่แหละคนนี้สวยที่สุดแล้วนี่สวยที่สุดใน <laughs> สวยที่สุด ในตรงนี้แล้ว คัดมาแล้วนะครับคืนนี้ก็มาเต้นรำวงด้วยนะครับพี่น้อง
ตั้งแต่พี่
มีรำวงนะครับ
รำวงชาวบ้าน
รำวงชาวบ้านครับก็ หัวเรือใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นเพื่อนสาวสวยนะครับสมัยเรียน เขาสวยที่สุดในห้องครับพี่น้อง ไม่ดู นี่เจ้าภาพครับเจ้าภาพใหญ่นี่เดี๋ยวจะถ่ายรูปภาพรูปนิ่งให้ นี่ นี่ นี่โอเค เดี๋ยวส่งให้ ไม่เจอกันมา40 ปีครับพี่น้องลูกสองแล้วมั้ง ลูกหนึ่ง เฮ้ยเพื่อน ไม่เจอกันมา40 ปีลูกหนึ่ง
มันแก่แล้ว
ก็มันเก่งเลยไอเราไม่มีเลยอันนี้ลูกเท่าไหร่อันนี้ลูกเท่าไหร่
ไม่มีลูกเลย มันแก่แล้ว นี่มันแก่แล้ว
โอ้ยอย่าทำตัวแก่อยู่สัก120 ปีนะน้องนะ ยังเดี๋ยวน้องก็ดูแลอยู่พี่แมวก็ดูแลอยู่ ดูหน้าตาผู้ใจบุญครับพี่น้องเห็นก็รู้ว่าใครใจบุญเนี่ย เจอกล้องแล้วยิ้มเนี่ยใจบุญทุกคนเนี่ยขอให้ถูกรางวัลที่2เด้อรางวัลที่1ขอให้ผม <laughs> 77อันนี้หมู่4เนาะ7447ครับพี่น้อง มาแน่นอน ลงทุน นี่ก็หลายแสนนะครับพี่น้อง ซุ้มประตูน่าจะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวทำ ซุ้มประตูเสร็จแล้วมีโครงการทำอะไรต่ออีกครับ ทำสวยทำงามใช่ไหม
ทำสวยทำงาม
ให้ไปดูหน้าตายายๆก่อน ยายๆมาทำบุญนี่ นี่ยาย ผมถ่ายคลิปนะ อย่านั่งนิ่ง <laughs> ยิ้มได้กินได้ <laughs> อันนี้คุณยายมาทำบุญนะครับ ยายอยู่บ้านนี้หรือเปล่าครับ คุณยายชื่ออะไรนะฮะ
สุภาพ
อ๋อยายสุภาพนะครับ สุภาพ โทรบอกลูกหลานมาแล้วใช่ไหมครับวันนี้ อันนี้บันทึกไว้ให้บ้านคาบใต้นะเนี่ย ผมถ่ายยาวนะ ผมไม่ได้ตัด ใครเข้ากล้องวันนี้นี่ดูย้อนหลังได้นะครับ ช่องเสาะกราวบันเทิงศิลป์นะครับ นี่พามาดูคนหน้าตาใจบุญอย่ากินต่อได้นะครับ กินต่อได้
ยำยกนี้ก็มาขายตีก็น่าจะมือคงจะจ้า
ไม่เป็นไร กินของหวานต่อนะครับ
ย
รายเดียวนี่กับโปรงรำวงหมอเรื่อมก็จำทายได้เนอะ
ยกนี้ทายเยอะๆยกนี้ ยกนี้ทายเยอะๆ
นี่เดี๋ยวให้คุณป้าฝากใหม่ดิฝากว่าอะไรนะฝากอะไร
จ้ะให้คุณป้าไหม
วันนี้ มีอะไรนะ มีอะไรนะ
จ้ะ
พูดสิพูด
พูดว่าอะไร
แน่
<laughs> เจอกล้องทุกคนอายนะครับ อาย คืนนี้มีมอศพอะไรครับ
มีเขามีรำวงชาวบ้าน
อ๋อมีรำวงชาวบ้าน
จ้าแล้วก็พรุ่งเย็นนี้ก็ให้มาถ่ายรูปแล้วพวกคนแก่ๆเขาจะถ่ายเขาจะ
นะครับ
เขา
เดี๋ยว
ใส่แล้วก็
จะใส่กระโปรง
อ๋อ
ใส่กระโปรง
มีโชว์พิเศษเรียกว่างั้นเถอะ
คนเขาบอกว่า
โชว์ยุค 80
รามคอยเมน
เฮ้ยรามคอยแมน
รำคอยแมน
เออรามคอยแมนนั้นเป็นยังไงเนี่ย
อ่ะก็รำไว้ก่อนเดี๋ยว
ต้องมาดูตอนเย็นเนาะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะลงให้ดูก่อนหน้าตาคนใจบุญหน้าตาแบบนี้นะพี่น้องนะ
รำคอยเมน
นี่ยายเจ้า
รามคอยแมน
เออ
เป็นบรรยากาศสนุกสนานนะครับขอพี่น้อง
ครับคืออย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับขณะนี้ได้เวลาถวายพระทหารเพล
พูดเล่นนะ
แด่พระภิกษุสงฆ์แล้วนะเราจะประกอบพิธีถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ก่อนและค่อยทำพิธีทางศาสนาสมโภชองค์พระป่าและก็ทอดถวายตามลำดับต่อไปนะครับ
นี่ครับ คนรอทำบุญครับพี่น้อง
ยังไม่ต้องจุดธูปเทียนหรอกเนาะ
อันเจ้าภาพใหญ่
ครับ
ครับ
มอง
ลง
ว่า
ทำไปแล้วคนละ 2-3 แสนนะครับพี่น้อง
พ่อ ชุนช่วยกันถือ
งวดนี้ต้องถูกต้องมาแน่นอนเลย
พระทหารครับ และกล่าวคำถวายพร้อมกัน
รางวัลที่หนึ่งต้องอยู่สุรินทร์ครับพี่น้อง
ถือคนละอย่างครับเชิญนะครับทุกคน
วันปีใหม่ด้วยนะครับ
ไม่จะเอาเจ้า นะ
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ พี่น้องทำบุญภาคใต้ครับ บ้านญาติ พี่น้องเรือนเคียงมาได้นะครับเทนวีตาอองมาเลยครับ คืนนี้ยังทันนะพี่น้องนะ
พร้อมยังครับพร้อมแล้วกล่าวนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ มะยังพันเต
มายังพันเต
ภัตตานิ
ตานิ
สปริวรานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวรานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
พุทธสาสะ
พุทธสาสะ
นัสสะ
นัสสะ
จิรัตถิติยา
จิรติทิยา
เจวะ
เทวะ
อมหากันเจอมหากันจา
มห กันจะ
ทีฆรตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
อายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จง รับ
จงรับ
กับ
กับภัตตาหาร
ภัตตาหาร ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความดำรงยั่งยืน
เพื่อความดำรงยั่งยืน
แห่งบวรพุทธศาสนา
แห่งบรม
และเพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
โลโลโซครับท่านถวายเลยโลเทศ
อ๋อ ถวายภัตตาหารเพลแล้วนะครับพี่น้องตามเวลาครับ วันนี้พระมา5 รูปนะครับพี่น้อง ถึงเวลาเพลต้องเพลก่อนนะครับเดี๋ยวหมดเวลาครับพอหมดเวลาแล้วพระจะอด
โลโล
มือนี้นะครับพระจะไม่ได้ฉันนะครับ พี่น้องก็มาเฝ้ารอดูพระฉันด้วย ใจอิ่มเอิบอิ่มบุญนะครับพี่น้อง จะสังเกตว่าวัยรุ่นนี่เมื่อกี้แห่มากันเยอะครับพี่น้องเหนื่อยกลับไปอาบน้ำก่อน วันนี้ก็ให้รุ่นแม่ๆมาทำบุญก่อนนะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่มันจัดเต็มครับพี่น้อง วันนี้วันที่30นะครับ พรุ่งนี้ก็ 31วันที่1ก็ปีใหม่นะครับพี่น้อง
โล โลทดสอบ ทดสอบทดสอบ test ดังอีกนิดดังอีกโลโลโล
เดี๋ยววันนี้จะถ่ายให้ดูบรรยากาศทั้งวันนะครับพี่น้องว่า
ทดสอบ ทดสอบทดสอบ
พี่น้องชาวบ้านคาบทำอะไรบ้างนะครับ
test test test.